อ่าโอเคเรามาต่อกันเมื่อกี้ถึงไหนเอ่ย ถึงเท้ายาม่อมเนาะ เท้ายาม่อมจานปฏิจันโอเค อ่าเท้ายาม่อมนะครับ อ่าต่อไปตัวเจตมูลเพลิงนะเจตมูลเพลิงเราก็มีอยู่สองชนิดก็คือเจตมูลเพลิงขาวและ เจตมูลเพลิงแดงนะครับเจตมูลเพลิงแดงก็ดอกแดงส่วนใหญ่ทางยาเนี่ยเราใช้เจตมูลเพลิงแดงนะ ก็เอ่อ ครับผม
เออผมถามอยู่ตัวสไลด์ผมขึ้นไปสามสี่อย่าง
โอ้
ระบบ เสาย่านาง
โอ้ <laughs> มันไปช้าเนาะ
ตรงเสาย่านาง
เหรอเหรอ โอเค อย่างนั้นฟังไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ คือคือแล้วแล้วตัวได้ไฟล์ PowerPoint ยัง เหรอถ้าโหลดเสร็จก็เปิดตัวนั้นตามก็ได้ นะครับเพราะถ้าผ่าน Skype ตรงนี้มันจะ รู้สึกมันจะโหลดกันไปช้า มันออน ก็ก็อาจารย์ถึงส่งไฟล์ตัวนั้นให้ไปด้วยไง แล้วเผื่อจะได้เปิดประกอบกันเลย นะตัวตัว Skype เปิดเสียงแล้วก็ไปเปิดภาพที่ ที่ PowerPoint ของที่ PowerPoint ของเรานะ ไปถึงไหมตอนนี้มายัง
เสาย่านาง
โอเคมันต้องถอนยานางอยู่นะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวขออาจารย์ขอพูดตามไปเรื่อยๆแล้วกันแล้วแล้วถ้าเฟา แล้วเดี๋ยวไปไปไปรีวิวเทปกันนะ ไปรีวิวเทปที่ที่คุยกัน กันได้ อย่างเงี้ยแหละมันเป็นปัญหาเจตมูลเพลิงก็มีสองชนิดครับก็คือเจตมูลเพลิงแดงกับเจตมูลเพลิงขาว นะฮะ อ่าใครใครเข้ามานะเรียกอย่างว่าลุกใต้ดินทำไมเรียกเรียกลุกใต้ดินเพราะว่ามันร้อนครับ ต้นสดเนี่ยรากสดเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราขุดมาเนี่ยถ้ามาสัมผัสผิวนี่ออกพองหรือไม่เลยนะฮะ มันจะปวดแสบปวดร้อนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่ขุดต้นสดมาห้ามไปสัมผัสโดยตรง แล้วก็ ต้นนี้ร้อน ต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆจะไม่ค่อยขึ้นเลยนะครับ นะดีไม่ดีตายด้วยนะครับ หรือเรียกอย่างว่าต้นปิดปิวนะครับ นะครับลุกใต้ดินจำไว้นะมันร้อน นะเจตมูลเพลิงก็เป็นตัวยาประจำธาตุอะไรครับ เป็นตัวยาประจำธาตุอะไรครับ อ่าธาตุไฟ หรือสีตนใดบริโภคครับ <laughs> อ่าบุพโพธถูกต้องอ่าพี่สิริพรค่อนข้างพร้อมปีหน้าลุยได้ <laughs> ปีหน้าสอบลุยได้เลย <laughs> น้องๆยังตามไม่ทันนะน้องๆยังตามไม่ทันไม่เป็นไร นะครับบุพพจน์นะครับเป็นตัวยาประจำ ธาตุไฟนะฮะ อันนี้ สรรพคุณก็แน่นอนนะครับตัวนี้ก็ใช้ขับลมบำรุงธาตุถ้าเห็นตัวยาเกี่ยวกับธาตุก็บอกไปเลยบำรุงธาตุ นะก็คือธาตุไฟนั่นเอง นะครับขับลม นะครับแล้วก็ แก้แน่นอนแก้ท้องอืดท้องเฟ้อขับโลหิตฤดู เพราะฉะนั้นการใช้ยาตัวนี้ให้ต้องระวังมากๆความร้อนจัด เขาบอกว่าถ้าใช้เกินไปเนี่ยสามารถทำให้เส้นโลหิตฝอยแตกได้เหมือนกัน นะครับเป็นข้อควรระวัง นะครับคนที่มีความดันสูงเส้นเลือดเปราะ หรือคนที่ตั้งครรภ์ห้ามเลยนะครับ เพราะนี้มันจะแรงแล้วก็ร้อนทำให้แท้งลูกได้ นะฮะตัวนี้อาจารย์ฝากไว้ด้วย ต่อไปต้นชะพูเราเรียกอย่างว่าผักอีไร นะครับต้นชะพูที่เรากินกับเมี่ยงเนี่ยครับ นะฮะเป็นไม้ต้น นะอันนี้ก็ ต้นของเราเราคงจะเห็นกันบ่อยเนาะปลูกตามพื้นบ้านเรา นะอันนี้ที่เราเห็นก็คือมีผล ผลชะพูก็อยู่ในพิกัดอะไรครับผลชะพู พิกัดอะไรครับผลชะพู ลูกชะพู อ่าลูกก็แก้เสมหะ วิธีจำนะครับว่าถ้าเรามองต้นนะ ต้นเนี่ยมันจะมีลูกอยู่เหนือเลย เราก็นึกถึงเสมหะของในร่างกายเราจะมีสามส่วน คือสอเสมหะ ก็คือเสมหะที่อยู่บริเวณลำคอ นะ และอุระเสมหะก็คือเสมหะที่อยู่ในบริเวณอก แล้วก็คูถเสมหะคือเสมหะที่อยู่ใน ในส่วนทวารหนัก นะครับ งั้นเมื่อเราเอาต้นตั้งขึ้นมานะ ส่วนที่ชูช่อสู่ที่ชูสูงสุดก็คือดอก ดอกชะพูก็เลยหรือผลชะพูก็เป็นโทษทีนะผลชะพูก็เลย หรือลูกชะพูก็เลยแก้อะไรครับ สอเสมหะถูกต้อง แล้วขยับลงมาก็เป็น
ไฟ
เป็นต้น ต้น
ต้น
ต้นชะพูก็เรียก ต้นชะพูก็คืออุราเสมหะแล้วก็มารากถูกไหม รากอยู่ล่างสุดก็คือคูถเสมหะถูกต้อง นั้น ตัวใบก็คือทำให้เสมหะงวด นะครับถ้าเราไปดูพวกนั้นเดี๋ยวเราไปทำไฟล์กลับมาให้อาจารย์เนี่ย ก็ก็จะเห็นนะครับว่า มันเรียงลงมาเลยจำง่ายๆนะครับ งั้น ตัวยาประจำธาตุของเราก็คือใช้รากชะพูนั่นเองเป็นตัวยาประจำชาตินั้นแต่ในทางสรรพคุณของรากก็คือแก้คูถเสมหะนะครับแก้คูถเสมหะ หรือหรือเสมหะที่อยู่บริเวณที่ทวารหนักเรานั่นเองนะครับ ผักเป็ดนะผักเป็ดเนี่ยก็จะมีอยู่สองชนิด เราก็จะต้องไปเรียนเรื่องของจุลพิกัด นะตัวยาที่ต่างกันต่าง ต่างชนิดกัน ต่างกันที่สีต่างที่ชนิดต่างอะไรต่างๆนะครับเป็นพิกัดที่จำนวนน้อยๆ อ่า อันนี้เรียกผักเป็ดนะครับผักเป็ดมีสองอย่างคือผักเป็ดแดงและผักเป็ดขาวพวกนี้มักจะขึ้นอยู่ตามริมน้ำริมท่า นะครับ เป็นตัวยาที่สำคัญแล้วก็เราเรียกว่า อีกชื่อว่ากินตีนท่าหรือหากินตีนท่า นะครับกินตีนท่าหรือหากินตีนท่านะครับ ตรงนี้ เอ่อสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกสมัยสุโขทัยเราเนี่ย คนมีสุขภาพแข็งแรงเพราะกินหมูเห็ดเป็ดไก่ เคยได้ยินไหม หมูเห็ดเป็ดไก่ ให้ทายซิว่าหมูของเขาคือหมูอะไร คือต้นไหนคืออะไร
คือแห้วหมู
ถูกต้องคือแห้วหมูนั่นเองจันเคยพูดอยู่ในเรื่องของ เอ่อเรื่องของหลักเภสัชแล้ว นะเป็ดคืออะไรครับเป็ดคืออะไร หมูเห็ดอ้าวเห็ดก่อนหมูเห็ดเห็ดคืออะไร เห็ดเลย <laughs> กินเห็ดเลยนะ
คือเห็ด
เห็ดก็คือ อะเห็ดโคน เห็ดในที่นี้คือนี่ครับชุมเห็ดครับ
เห็ด
อ่าหมูก็คือแห้วหมูนี่ขับลมบำรุงธาตุ นะ เห็ดก็คือชุมเห็ดเป็นตัวยาอะไรครับ ยาระบายถูกไหม นะบำรุงธาตุและระบายดีเป็นไงสุขภาพแข็งแรงไหม แข็งแรงชุมเห็ดเทศใช้ใบก็ได้ นะครับ อ่าเป็ดเป็ดก็คือผักเป็ดนี่เองตัวนี้เป็นตัวบำรุงโลหิต นะครับแล้วก็ฟอกเลือดขับโลหิตฤดูที่เน่าเหม็น นะครับเพราะสตรีเนี่ยเรื่องเรื่องโลหิตฤดูเป็นเรื่องสำคัญ นะครับ เพราะฉะนั้นผักเป็ดก็เลยเป็นตัวยาที่สำคัญเป็นตัวบำรุงโลหิต นะแก้ฤดูดำเหม็น นะครับใช้ฟอกโลหิตฤดูสตรีด้วย อ่า ไก่คืออะไรรู้ไหม หมูเห็ดเป็ดไก่ ไก่ก็คือพวกมะคำไก่ต้นมะคำไก่เป็นไม้ยืนต้นมะคำไก่นี่จะแก้เกี่ยวกับเรื่องเส้นเอ็นแก้ปวดเมื่อย เพราะฉะนั้นเมื่อร่างกายเราเป็นไงครับ ธาตุเราดีลมไม่เยอะใช่ไหมขับลมสบายด้วยชุมเห็ดไอ้ด้วยช่วยด้วยแห้วหมู นะครับ ขับลมบำรุงธาตุนะครับแล้วก็เป็ด หมูเห็ดเห็ดก็คือชุมเห็ดระบายดีเป็ดก็คือบำรุงโลหิตฟอกโลหิต และไก่ก็คือแก้เส้นเอ็นเพราะฉะนั้นถ้าเรามีทั้งใครที่กินสมุนไพรทั้งสี่อย่างตรงนี้ประจำมันก็ชมช่วยให้สุขภาพแข็งแรง เดี๋ยวนี้เราจะเห็นว่าคนปวดเมื่อยกันเยอะมากอาจารย์ทำคลินิกด้านนี้โอ้โห เข้ามาแต่ละวันเรื่องนี้ทั้งนั้นเลย วันนี้เจ็ดคนจันทร์ต้องรับคนไข้ ปวดหลัง ไหล่ติดเนาะเข่าเสื่อม <laughs> เจอกันปวดคอปวดบ่ากันเต็มไปหมดนะ ก็นี่แหละก็เกิดจากที่สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงไม่ค่อยได้กินสมุนไพรกัน นะ นั่นก็ก็ลองลองมากลับมาใช้ภูมิปัญญาเดิมกันดู โอเคต่อไปขี้ยาฝิ่น ขี้ยาฝิ่นหรือเราเรียกอย่างขี้คารู ขี้ยาฝิ่นก็หมายคือสมัยก่อนคนเราดูดฝิ่นใช่ไหมแล้วก็มีกล้องใช่ไหมครับเวลาเราสูบสูบไปเนี่ย ไอไอตัวควันของ ตัว ตัวควันของฝิ่นเนี่ยมันก็จะจับอยู่ตรง ตรงรูตรงปล้อง พอจับมากๆเข้ามันก็เกยหนาตัวขึ้น เราเรียกว่าขี้คารูนั่นเอง เวลาที่จะมาใช้ทำยาก็คือใช้ส่วนเนี้ยแกะส่วนเนี้ย เอามาผสมนะเอามาเป็นยานะก็ใช้แก้ปวดเมื่อยนะใช้แก้ท้องเสีย นะลดฝาดใช่ไหมฮะ ฝาดเมาด้วยนะเป็นฝาดเมา อันนี้ก็มีประโยชน์แต่ก็ใช้มากก็ติดนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าขี้ยาฝิ่นหรือขี้คารู นะ ต่อไปสุรา นะครับ เห็นสุนัขไหม <laughs> สุนัขกำลังเมา <laughs> สูบบุหรี่กินเหล้าเหมือนหมาเลยใช่ไหม เขาเรียกว่ากูไอ้บ้านะฮะกูไอ้บ้าสุรากูไอ้บ้า <laughs> นะเอาดารามาดารามาเสริมนอนสองตัวสูบบุหรี่กินเหล้านอนกันแอ่งแมงเหมือนหมาเลย นะ สุราก็คือกูไอ้บ้านะชื่ออย่างกูไอ้บ้าจริงๆสุราเนี่ยก็มีประโยชน์จริงๆโบราณก็ใช้เรื่องของการทำให้ร่างกายอบอุ่น นะครับแล้วก็ช่วยทำให้เอ่อ เอ่อ ทำให้ เอ่อจริงๆแล้วทางยาเราก็ใช้ช่วยเร่งเป็นกระสายยาทำให้ฤทธิ์ยา ทำให้ฤทธิ์ยาแล่นเร็วนั่นเอง ใช่ครับแอลกอฮอล์นั่นเอง ก็คือเอส <laughs> ก็คือสมุนสุราเราก็คือสมุนไพรอย่างหนึ่งครับ สุราเราก็คือสมุนไพรกูไอ้บ้านะ ก็คือเอทิลแอลกอฮอล์นั่นเองเราก็ต้มเหล้ากันเองสมัยก่อนเนาะ ก็เหล้าก็เป็นส่วนที่สำคัญมาก นะสมัยก่อนถ้าเราดูหนังโบราณโบราณจะต้องกินเหล้ากันตลอดเลยเนาะ เวลาไปรบไปอะไรกันจะเป็นเรื่องปกติเลยของคนไทยต้มเหล้ากินกัน นะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำกระสายยาด้วยนะครับทำให้ฤทธิ์ยาแล่นเร็วนะ เอ่อตอนนี้ก็ไม่มีภาพหญ้ายองไฟหรือหยากไย่ไฟ นะครับอันนี้ก็อยู่หลังคาหรือนมจาก ในที่นี้ก็คือ หยากไย่ไฟก็คือเป็นใยแมงมุมนะเป็นใยแมงมุมที่เกาะอยู่สมัยก่อนบ้านเราเป็นหลังคาจากเนี่ยเขาใยแมงมุมเขาก็จะไปชักใยไว้แล้วเวลาที่เราหุงข้าวหุงปลาไอ้ควันไฟมันก็ไปไงฮะควันไฟมันก็ไปจับ นะครับดำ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 นั่นแหละ ตัวนั้นเราเรียกว่าหญ้ายองไฟหรือหยากไย่ไฟ หรือเรียกอย่างว่าอยู่หลังคาหรือนมจาก แต่จริงคำว่านมจากเนี่ยมีมีอยู่สองนัยยะ นมจากที่อยู่ใต้ใบของใบจากต้นจาก อันนั้นก็เรียกนมจากเหมือนกัน นะครับอันนั้นก็เรียกนมจากมันจะเป็นเกล็ดสีดำๆนะครับเป็นเม็ดๆเล็กๆเกล็ดสีดำๆ ใครที่กินขนมจากก็คงจะเห็นนะครับบางทีมันจะมีเกล็ดสีดำๆแทรกอยู่ นะครับ อันนั้นก็จะมีอีกสรรพคุณหนึ่งแต่ส่วนตรงนี้ก็จะมีเป็นสรรพคุณลดเย็นนะครับไป เอ่อเราใช้ทำยา แก้ละแก้ซางนะอยู่ในยาเทพมงคล นะครับยากวาดเด็กนะครับ นะครับ ใช้หยากไย่ไฟใช้ เอ่อ อะไรนะขี้แมงสาบด้วย นะ ตำรับนี้ใช้ใช้หยากไย่ไฟแล้วเข้าขี้แมงสาบด้วยเป็นเรียกว่ายาเทพมงคลนะเป็นยาที่ดีอย่างตำรับหนึ่งเลยนะใช้กวาดยาเด็ก ส่วนน้ำครำ น้ำครำ น้ำครำนี้เราเรียกว่าน้ำไขเสนียด น้ำครำก็คือน้ำที่สมัยก่อนเนี่ยเราก็หุงข้าวนะเป็นใต้ถุนสูง แล้วก็เราลินน้ำลินท่าอะไรต่างๆมันก็ตกลงไปใต้ถุนใช่ไหม นะครับเด็กรุ่นนี้ก็คงจะนึกภาพไม่ออก พี่พี่สิริพรพอนึกออกใช่ไหม เออเออนะครับสมัยก่อนผมยังทันนะก็หุงข้าวหุงปลาแล้วก็เทน้ำเทท่า นะลงไปที่ใต้ถุนใต้ถุนมันก็จะมีแอ่งน้ำใช่ไหม ตรงนั้นเราเรียกน้ำคลำแต่น้ำคลำที่เราใช้ทำยาเนี่ยทราบไหมเอาเอาส่วนไหนมาทำ
นะคะกำลังจะ รู้สึกว่าเขาจะ
อ่า
ทิ่มลงไปใน ดินตรงนั้นนะแล้วมันจะออกมาน้ำมันจะออกมาใส
อ่าคือจริงๆน้ำคลำสมมุติว่ามันมีบ่อน้ำไอ้ตรงที่เราเทไปมันมีนะบ่อน้ำอยู่ใช่ไหม ให้เราก็ต้องห่างจากจุดนั้นนะสักระยะหนึ่งสักเมตรสองเมตรอะไรเงี้ย นะแล้วก็ขุด ขุดขุดมันมันก็จะเกิดอาการการน้ำกรองน้ำคลำตรงนั้นออกมา
น้ำซึม
อ่าเป็นน้ำซึมออกมานะไม่ได้ใช้ตรงน้ำคลำตรงจุดนั้นเลยนะ แต่ต้องขุดไปห่างๆจากจุดนั้นอีกสักระยะหนึ่งเพื่อให้เกิดการให้หินหรือดินทรายอะไรมันกรองถูกไหม มันกรองออกมาในระดับหนึ่งเวลาใช้ทำไงรู้ไหมครับ เขาไม่ได้เอาน้ำตรงนั้นมาใช้ได้เลยเขาจะต้องเอาเหล็กเผาไฟ นะให้แดงเลยนะครับ แล้วก็ จิ้มลงไปที่น้ำ ความร้อนก็จะช็อกเชื้อหรือฆ่าเชื้ออย่างรวดเร็ว แล้วถึงจะเอาน้ำนั้นไปใช้ น้ำคลำตัวนี้ก็ใช้เป็นน้ำกระสายยา นะครับเป็นน้ำกระสายยา นะฮะเป็นน้ำกระสายยาที่แก้เกี่ยวกับเรื่องลดความร้อนลดไข้อะไรได้นะครับ เอ่อใครสะกิดเข้ามา <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือต่อไปเป็นเปรียงพระโค นะเราก็เรียกน้ำมันในไขข้อกระดูกโคนั่นเอง นะครับอันนี้น้ำมันในไขข้อ ลองไปค้นคว้ามานะว่าอันนี้อะไรเดี๋ยวไว้อาจารย์จะเฉลยอีกทีหนึ่ง นะตัวอีกตัวหนึ่งก็คือเกลือกระตังมูด เกลือกระตังมูดคือเกลือเยี่ยว เกลือเยี่ยวมาได้ยังไง เกลือเยี่ยวนี่ก็บอกว่าเป็น ยิ่งของจีนเขาจะชัด ของจีนถ้าประเทศจีนเนี่ยเขาจะขุดส้วมเป็นหลุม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 แล้วก็ไม้พาด นะ แล้วคนที่ไปใช้บริการอยู่ในนั้นก็ใช้ใช้ใช้พอนานๆเข้าเลิกใช้แล้ว สิบปียี่สิบปี นะฮะ มันก็เกิดการตกตะกอนของปัสสาวะของอะไรต่างๆที่มาเกาะอยู่แถวขอบ อยู่ตามบ่อส้วมเก่านะครับแล้วเราก็มันก็จะเป็นแท่งเลยนะเป็นแท่งขาวๆจับกันเป็นก้อนเลย นะแล้วเกลือตรงนั้นเรามาใช้ทำยา แต่ก่อนจะทำยาก็ต้องสตูก่อนนะต้องไปตั้งไฟอะไรก่อน นะแต่กินก็คือกินเยี่ยวนี่เอง นะครับจันเคยเห็นคือมีพี่คนหนึ่งเขาไปเอามาจากจีนเมืองจีน นะครับ นะมีจริงๆนะเกลือกระตังมูดเราเรียกว่าเกลือเยี่ยวนั่นเอง นะก็เอามาทำยาได้ นะครับลองค้นคว้ากันมาดูว่า พวกนี้มีสรรพคุณอย่างไรบ้างนะครับ
เที่ยวเมืองไทย
โอ้ <laughs> มันส่วนใหญ่บ้านเราไม่ได้ขุดเป็นส้วมบ่ออย่างนั้นนะเนาะ ส่วนใหญ่เราก็จะกบไปเลยแล้วฉี่เสร็จแล้วเป็นไงครับ ฉี่ทั่วๆไปสมัยก่อนถ้าไม่มีส้วมมีอะไรก็ตามป่าตามไร่ก็ทิ้งทิ้งกันไป ไม่ได้มีการขุดเป็นเรื่องเป็นราว นะ แต่ของจีนเขาจะเป็นหลุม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 เลยนะ แล้วก็เหมือนกับทิ้งร้างว่างเปล่าเป็นสิบยี่สิบปีแล้วก็ไป เออใช่แต่ สมัยก่อนใช้อย่างนั้นจริงๆนะครับเราแต่เราก็คงตอนนี้เราก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ แต่ในบางตำราก็มีใช้อยู่นะครับ นะครับเป็นเกลือเยี่ยวนั่นเอง ดมเดิมเหมือนเยี่ยวเลยครับ <laughs> ดีๆนี่เอง
กะทิวันก่อนออกข่าวมาที่เมืองจีนนะว่าเอาไข่ไปต้มน้ำเยี่ยว
<laughs> ค่ะ อ๋อเหรอ <laughs> ยังไม่ได้ดูใคร
ขายเลยขายตรงนั้นเลย
เหรอ <laughs> บอก
น้ำเยี่ยว ว่าน้ำเยี่ยวเด็กไม่เกินหกขวบเลยค่ะ
เป็น อ่าเขาเชื่อ อ๋อน้ำเยี่ยวเด็กไม่เกินหกขวบอ่าก็เหมือนเป็นยาเป็นสมุนไพรเป็นยาด้วยใช่ไหมเหมือนของเราก็มีการพูดถึงว่ามีการกินน้ำดื่มน้ำปัสสาวะกันใช่ไหม นะครับมีหนังสือมีเป็นเล่มๆเลยเหมือนกันนะครับว่าน้ำปัสสาวะรักษาโรคได้อะไร ต่อไปต้นปีบอันนี้ก็เราก็เจอเยอะนะครับต้นปีบนี่เป็นไม้ต้นนะครับ ขนาดกลางขนาดกลางถึงใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็ดอกออกสีขาวที่เราเห็น นะหอมนะครับต้นปีบนี่ นะฮะ เราปีบเนี่ย เราใช้ดอกแล้วก็รากนะครับเป็นส่วนใหญ่ นะดอกใบก็ใช้ลดไข้ได้ส่วนดอกก็แก้ ใช้มาใช้แห้งเนาะตากให้แห้งเสร็จแล้วก็มามวนเป็นบุหรี่สูบแก้ริดสีดวงจมูก นะครับแก้ริดสีดวงจมูกลดเฟื่อนๆ ส่วนไอ้รากปีบก็ใช้แก้ลดเฝื่อนเหมือนกันใช้แก้วัณโรคนะครับ เดี๋ยวพวกเราไปค้นคว้ามาดูแล้วทำไฟล์ออกมาอาจารย์ก็จะเห็นชัดนะเราเรียกอย่างว่าก้องกลางดงนะ ต้นปีบก้องกลางดง นะมันมีปีบอีกต้นหนึ่งปีบทองดอกสวยมาก นะครับกาสลองคำ ปีบเรียกอย่างว่ากาสลองนะทางเหนือใช่ไหมใครคนเหนือมั่ง <laughs> ใครคนเหนือมั่ง กาสลอง นะครับ เดี๋ยวในคราวหน้าเราอาจจะทดสอบนะ วันนี้ เราพูดถึงยาสองชื่อก่อน เดี๋ยวคราวหน้าอาจจะ test test ออนไลน์ <laughs> งั้นพวกเราอาทิตย์นี้ไปฝึกไปดูรสสรรพคุณมา เดี๋ยวอาจารย์จะ test นะ มีแบบฝึกหัดไป test เรา ว่าต้นปีบเนี่ยชื่ออะไรนะ สรรพคุณก็อาจยังไม่เป็นไรก็ก็ดูทำไฟล์มาก่อนนะ เอ่อต้นชะเอมนะฮะ ชะเอมต้นนี้เป็นไม้เถา จริงๆชะเอมเนี่ยมีหลายชนิด เป็นไม้เถานะ อันนี้ลูกลักษณะลูกของเขา เป็นไม้เถาเลื้อยนะ เป็นชะเอมไทยเลย เราเรียกว่าอ้อยสามสวน ชะเอมมันมีอีกพันหนึ่งนะ ชะเอมที่เหมือนต้น เหมือนต้นชะอมอะครับ นะครับ อันนั้นก็เป็น เอ่อ อันนั้นก็เป็นต้นชะเอมอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นชะเอมอีกพันหนึ่ง แล้วก็ชะเอมเทศ ที่เราใช้เราเรียกถังเช่านะนะ นะ อันนั้นชะเอมเทศ นะ เรามีชะเอมไทยของเรา นะครับ แต่อันนี้เป็นชะเอมเถาหรืออ้อยสามสวน นะฮะ ก็จะใช้แก้เสมหะรสหวานนะครับ เป็นไม้เถาต้นนี้ ต่อไปเป็นเถามะระขี้นก นะฮะ มะระขี้นกเนี่ย เราเรียกว่าผักไหผักไห่ นะ ผักไห คนก็เรียกผักไห่ผักไหนั่นเอง นะ มะระขี้นก หรือมะระตุ้งติ่งอะไรก็ว่าไป นะฮะ หรือมะระไทย นะ มะระจริงๆที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ก็จะมีอยู่สองพันใหญ่ๆ ก็คือมะระขี้นกกับมะระ มะระอะไรครับ มะระจีนค่ะ อ่า มะระจีน นะครับ เดี๋ยวอาจารย์เก็บบันทึกนิดนึงขอโทษที